สวัสดีครับท่านผู้ชมโดยเฉพาะท่าน ที่เกี่ยวข้องกับทางด้าน ทำผลงานทางวิชาการก็ขอต้อนรับเข้าสู่รายการธรรมะกับวิชาการ ซึ่งรายการนี้ก็ทำต่อเนื่องมา 4-5 ครั้งแล้ว ก็วันนี้ก็จะเน้นทางด้าน ของการทำเอกสารตำรา ทางด้านของผู้ช่วยศาสตราจารย์ หรือการเข้าสู่ตำแหน่ง ทางวิชาการระดับผู้ช่วยศาสตราจารย์หรือผศ.แล้วก็ที่สำคัญก็คือทำเอกสารกับตำราเนี่ยก็เกี่ยวโยงกันเพราะอะไรเพราะว่าการทำเอกสารเนี่ยก็ทำเพื่อที่จะใช้สอนเมื่อมีผลงานที่ใช้สอนเนี่ยได้เข้า สู่มาตรฐานแล้วก็ เสนอผลงานเข้าสู่ตำแหน่งทางวิชาการก็เป็นผลสืบเนื่องกันจริงๆแล้วการทำเอกสารประกอบการสอนซึ่งปัจจุบันตามเกณฑ์ปี 2560 กับ 2563 นี้ก็ถือว่าเป็นเอกสารที่ปรับให้สู่มาตรฐานให้เพื่อที่จะสอนนิสิตนักศึกษาให้ได้มาตรฐานนั่นเองเพราะนั้นก็ขอให้ดูจากรายละเอียดนี้ ทีนี้ในการทำเอกสารประกอบการสอนนั้น โดยเฉพาะการทำเอกสารนั้นก็ถือว่าทำเหมือนกับทำตำรา เพราะอะไรเพราะว่าเอกสารตำราก็อยู่ในลักษณะเดียวกัน เนื่องจากว่าเอกสารกับตำรานั้นเราจะต้องทำต่อเนื่องกันเริ่มต้นเราอาจจะทำในลักษณะของเอกสาร ประกอบการสอนหรือเอกสารแบบที่หนึ่งสำหรับ ตำแหน่งระดับผู้ช่วยศาสตราจารย์ ทีนี้การทำเอกสารนี้ก็ต้องมีเนื้อหาสาระ ที่ครบถ้วนสมบูรณ์ตาม คำอธิบายรายวิชา และก็ทันสมัยก็หมายความว่าอัปเดตก็คือข้อมูลนั้น ที่จะนำมาอ้างอิงนั้นถ้าสายสังคมศาสตร์นั้นไม่ควรจะเกิน10 ปี แต่กรณีที่เกิน10 ปีนั้น บางครั้งอาจจะจำเป็น แต่ที่ กำหนดไว้บอกว่า จะ5 ปีนั้นอันนั้นเป็นเรื่องของการตีพิมพ์ เพื่อที่จะขอเข้าสู่ตำแหน่งทางวิชาการ แต่เวลาทำเอกสารเพื่อประกอบการสอนที่เรียกว่าแบบที่หนึ่งระดับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์นั้น เราก็ต้องดูเทียบเคียงกับเกณฑ์การเข้าสู่ตำแหน่งทางวิชาการเพราะอะไรเพราะว่าการที่จะสอนนิสิตนักศึกษาระดับอุดมศึกษาให้มีคุณภาพนั้นจะต้อง สอนให้ได้ มาตรฐานก็อยู่ในระดับชำนาญการนั่นเอง ชำนาญการแต่ถ้าชำนาญการพิเศษนี่ก็จะเป็นระดับรองศาสตราจารย์ แต่ถ้าเชี่ยวชาญนี่ก็คือการสอนเชี่ยวชาญก็ระดับศาสตราจารย์อันนี้ก็จะแตกต่างกันเพราะนั้นก่อนอื่นก็ต้องมาดูเกณฑ์การเขียนผลงานทางวิชาการระดับตำราซึ่งตำรากับเอกสารก็ต่อเนื่องกันนั่นเองว่าดูก่อนที่เราจะดูว่าเกณฑ์มีอะไรบ้าง เนื่องจากว่าเกณฑ์แบ่งเป็นสองกลุ่มหรือของสองเวอร์ชันด้วยกัน ก็คือเวอร์ชันที่1ก็คือที่ใช้ในปัจจุบันก็คือปี 2560 ก็เขาเรียกว่าประกาศกพอ.ปี 2560 แต่บังคับใช้จริงๆก็ปี 2500 ตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายน 2561 เป็นต้นมา ซึ่งไเกณฑ์นี้จะไปสิ้นสุด ในวันที่ 23 มิถุนายน 2565 ซึ่งเหลืออยู่ 5-6 เดือนเนี่ย ก็จะครบแล้ว ทีนี้ เกณฑ์นี้เนื่องจากว่าปี 2560 นั้นมีอยู่ 3 ระดับก็คือเกณฑ์ระดับดีระดับดีมากและระดับดีเด่น ส่วนเกณฑ์ปี 2563 นั้น ก็เริ่มใช้ตั้งแต่วันที่ 24 มิถุนายน 2563 เป็นต้นมานั้นเกณฑ์นั้นมีอยู่ 4 ระดับก็คือเกณฑ์ระดับ B ระดับ B บวกระดับ A และระดับ A บวกซึ่งจะได้นำเสนอต่อไปแต่ตอนนี้มาดูรายละเอียดก่อนว่าเกณฑ์ระดับดีซึ่งเราจะต้องพัฒนามาตรฐานเอกสารและก็ตำราให้มา แนวทางเดียวกันก็คือ หมายความว่าเกณฑ์ระดับดีถ้าเป็นตำรานั้น คือถ้าเป็นตำราต้องเรียบเรียงตามคำอธิบายรายวิชาที่เรียกว่า course description ที่มีอยู่ 3-4 บรรทัดหรือ 5-6 บรรทัด แล้วก็ใน เอกสารแบบที่ 1 แบบที่ 2 ที่เรียกว่าแบบในเอกสารประกอบการสอนแบบที่ 1 ในระดับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์นั้นก็ต้องเรียบเรียง ตามคำอธิบายรายวิชาที่เรียกว่า course description นั้นเหมือนกัน ประเด็นตรงนี้ก็คือเวลาเราทำตำรากับเอกสารมันก็เลยอยู่ในลักษณะเดียวกันมีอยู่ 4 ประเด็นหลักๆด้วยกันหนึ่งก็คือต้อง มีเนื้อหาสาระถูกต้องสมบูรณ์ คำว่าถูกต้องสมบูรณ์เนี่ยก็คือถูกต้องตามคำอธิบายรายวิชา อันที่สองก็คือทันสมัย คำว่าทันสมัยก็คือถ้าเป็นสายสังคมศาสตร์ซึ่งไม่ใช่วิทยาศาสตร์หรือวิทยาศาสตร์สุขภาพ ก็ต้อง ไม่ควรเกิน10 ปี แต่ถ้าเกิน10 ปีนั้นเราก็มีเหตุผลเพราะว่าบางเรื่องอาจจะ เป็นเรื่องประวัติศาสตร์อย่างนี้หรือเป็นเรื่อง บางครั้งและประวัติศาสตร์นั้นอย่างอยุธยาประวัติศาสตร์ก็417 ปี แต่ถ้าเป็น หลักพุทธธรรมหรือคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นก็ 2,600 ปีมาแล้วเนี่ยมันแล้วแต่ว่าแต่ละเรื่องนั้นถ้าเราอธิบายสมเหตุมีเหตุมีผลแล้วก็ สมเหตุสมผลก็ได้ ประเด็นที่3มีแนวคิดและ วิธีนำเสนอที่ชัดเจน อันนี้แนวคิดและวิธีการนำเสนอนั้น ก็ถือว่าเป็นสไตล์การเขียนของอาจารย์แต่ละท่านนั่นเอง เพราะว่าเอาวิธีการเขียนน่ะการอธิบายให้ ผู้เรียนหรือผู้ที่สนใจในการศึกษาในเรื่องนี้ แต่ละตำราหรือแต่ละเอกสารนั้นก็ต้องมีสไตล์การเขียนหรือวิธีการนำเสนอวิธีการอธิบายนั่นเองอาจจะต้องชัดเจน ทีนี้ที่สำคัญก็คือประเด็นที่4เนี่ย ก็คือต้องเป็นประโยชน์ต่อ การเรียนการสอนในระดับอุดมศึกษาอันนี้สำคัญเพราะว่าเป็นเอกสารหรือเป็นตำราที่ใช้ ในการเรียนการสอนในหลักสูตรแต่ละหลักสูตรนั้นในสถาบันอุดมศึกษา คำว่าสถาบันอุดมศึกษาก็สอนตั้งแต่ปริญญาตรีขึ้นไป ปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกก็ถือว่าอยู่ในสถาบันอุดมศึกษาเพราะนั้นตรงนี้ก็คือถ้าเราจะดูง่ายๆก็คือระดับดีหรือว่าเวลาทำเอกสารหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นเอกสารหรือตำราต้องเรียบเรียงตามคำอธิบายรายวิชา สองก็คือจะต้อง ทันสมัย สามแนวคิดและวิธีการนำเสนอที่ชัดเจนก็คือวิธีการอธิบาย ศัพท์ต่างๆที่ให้เข้าใจหรือเหตุการณ์ต่างๆที่ให้ผู้เรียนได้เข้าใจนั่นเอง อันที่สี่ก็คือเป็นประโยชน์ต่อการเรียนการสอน ระดับอุดมศึกษาถามว่าเป็น ประโยชน์ขนาดไหนนะประโยชน์เนี่ยมันก็ต้องวัดได้ ด้วยความเข้าใจนั่นเองว่าเป็นประโยชน์ว่าตำราเรื่องนี้เอกสารเรื่องนี้ เราอธิบายในวิชา ที่อยู่ในหลักสูตรของระดับอุดมศึกษา ทั้งนี้เพราะว่าอาจารย์ที่จะต้องเขียนเอกสารประกอบการสอนแบบที่หนึ่ง หรือตำรา แบบที่หนึ่ง ก็ต้องใช้นะ อธิบายเพื่อใช้ในการเรียนการสอนนั่นเองอันนี้ก็คือระดับดี เพราะฉะนั้นเวลาทำจริงๆนะเดี๋ยวจะต้องอธิบายว่าเวลาทำจริงๆนะจะต้องมีเนื้อหาสาระ นำคำอธิบายรายวิชานะ หรือเรียกว่า course description มาแตกออกเป็นบทในแต่ละบทนั้น ก็จะมีหัวข้อหลักหัวข้อรองหัวข้อย่อยหัวข้อลอยแล้วแต่ความเหมาะสมในแต่ละหัวข้อ ทีนี้ใน จำนวนบทที่เราแตกออกไปนั้น แม้ว่าในส่วนกลางที่เขาบอกว่าไม่น้อยกว่า5บท แต่จากประสบการณ์ที่เป็นกรรมการกลั่นกรองที่ผ่านมานั้น ตั้งแต่ปี 2540 42 43 เพราะอะไรเพราะว่าได้ รับการแต่งตั้งเป็นรองศาสตราจารย์ ก็คือ ตั้งแต่ปี 2542 แล้วก็ปี 2543 ก็เป็นกรรมการกลั่นกรองของกรมการฝึกหัดครู ซึ่งมี วิไลครูอยู่ 36 แห่งก็เสนอผ่านประชุมทุกเดือนอันนี้ก็จะมี ประสบการณ์ทางด้านนี้มาปัจจุบันนี้เขาเรียกว่าเป็น ผู้ทรงวุฒิกลั่นกรองหรือเป็น peer reviewer นั่นเองก็คือจะต้องทำในลักษณะนี้ตัวนี้แหละสำคัญว่าการกลั่นกรองนั้นจะต้องทำให้ถูกต้อง ตามระเบียบ มันคล้ายๆกับการวิพากษ์ รายวิชานั่นเองเขาเรียกว่าแต่วิพากษ์นั้นส่วนใหญ่เขาก็วิพากษ์หลักสูตรวิพากษ์ผลงานวิจัย เมื่อวานนี้ก็มีการวิพากษ์หลักสูตรเมื่อวันที่ 16นั่นแหละก็มีการวิพากษ์หลักสูตร ตอนเช้า แต่เนื่องจากว่ามาต่างจังหวัดก็เลยต้องใช้ ซูมประชุมทางออนไลน์วิพากษ์หลักสูตรให้ หลักสูตรทางด้านของธุรกิจศึกษา ของมหาวิทยาลัยราชภัฏ พระนครศรีอยุธยาครับอันนี้ก็คือจากประสบการณ์ในแทบทุกเดือนเลย หรืออย่างน้อยต้องแทบทุกภาคเรียน แต่ทุกเดือนนี้อาจจะไม่ทุกเดือนบางเดือนก็อาจจะไม่มีเพราะนั้นถือว่าวิพากษ์หลักสูตร อันนี้ก็คือที่สำคัญทีนี้ก่อนที่จะเราดูรายละเอียดมาดูระดับ คุณภาพของตำรา ซึ่งเกี่ยวข้องกับเอกสารด้วยก็เกณฑ์ปี 2560 นั้นก็จะมีอยู่ 3 ระดับตามที่กล่าวก็คือระดับที่ 1 ก็คือระดับดี ก็อย่างที่กล่าวก็คือระดับดีของตำราหรือเอกสารนั้นจะต้องมีสาระของรายวิชาที่ถูกต้องสมบูรณ์ ตามคำอธิบายรายวิชา และมีความทันสมัยก็คือไม่ควรเกิน 10 ปี และมีแนวคิดและวิธีการนำเสนอที่ชัดเจนวิธีการอธิบาย เหตุการณ์ต่างๆนั่นเองไม่ว่าจะเป็นเนื้อหาสาระหรือว่ายกตัวอย่างเนี่ยจะต้องมีการอธิบายชัดเจน เขาว่าวิธีของตัวเองเขาเรียกว่าสไตล์การเขียนนั่นเองแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อการเรียนการสอนระดับอุดมศึกษาเพราะนั้น ก็ระดับดีมีอยู่ 4 ประเด็นหลักๆด้วยกัน ทีนี้มาดูระดับดีมาก ระดับดีมากก่อนที่จะไปถึงระดับดีมากต้องผ่านระดับดีก่อนระดับดีก็คือ4เกณฑ์นั่นแหละ ตามที่กล่าว ทีนี้พอนั้นต้องประกอบไปด้วยหนึ่ง จะต้องมีการวิเคราะห์และเสนอความรู้ หรือวิธีการที่ทันสมัยต่อความก้าวหน้าทางวิชาการและเป็นประโยชน์ต่อวงวิชาการ คำว่ามีการวิเคราะห์เนี่ยก็ต้องแยกแยะ กลุ่มหมวดหมู่ แล้วล่ะ จากนั้นก็คือเสนอความรู้หรือวิธีการที่ทันสมัยต่อความก้าวหน้าทางวิชาการ คำว่าความก้าวหน้าทางวิชาการก็คืออาจจะเป็นเนื้อหาสาระที่เราต่อยอดขึ้นไป หรือว่าเป็นเนื้อหาสาระที่แตกต่างกัน จากที่เคยเสนอไว้แล้ว เขาเรียกว่าเป็นนวัตกรรมก็ว่าได้เนี่ยอันนี้ก็คือความก้าวหน้าทางวิชาการก็คือไม่ซ้ำกับคนอื่นนั่นแหละวิธีการก็คือการอธิบายหรือว่าการนำเหตุการณ์ต่างๆมาก็คือเพิ่มเติมขึ้นมาหรือเป็นนวัตกรรมขึ้นมา อันนี้ก็คือประเด็นที่สองประเด็นที่หนึ่งวิเคราะห์ประเด็นที่สองก็ ทันสมัยความก้าวหน้าต่อทางวิชาการ แล้วก็ประเด็นที่สามก็คือ เป็นประโยชน์ต่อวงวิชาการ เป็นประโยชน์ต่อวงวิชาการก็คือวงไหนล่ะ ถ้าเป็นวงบริหารธุรกิจก็บริหารธุรกิจวงการจัดการก็การจัดการวงเศรษฐศาสตร์ก็เศรษฐศาสตร์ วงรัฐศาสตร์ก็รัฐศาสตร์วงรัฐประศาสนศาสตร์ ก็รัฐประศาสนศาสตร์ก็ประมาณหรือทางด้านการศึกษาเนี่ยเขาเรียกว่าวงเมื่อก่อนเขาเรียกว่าแวดวง ทีนี้มาดูข้อ2ข้อ2ก็มีการสอดแทรกความคิดริเริ่ม และก็ประสบการณ์หรือผลงานวิจัยของผู้เขียน ที่เป็นการแสดงให้เห็นถึงความรู้ที่เป็นประโยชน์ต่อการเรียนการสอน ตรงนี้สำคัญก็คือระดับดีมาก ไม่ว่าจะเป็นเอกสารแบบที่สอง หรือเป็นตำรา นะเพราะนั้นอันนี้ถ้าเป็นระดับดีมากอาจจะใช้กับ ระดับรองศาสตราจารย์ถ้าเป็นเอกสารคำสอนหรือว่าเรียกว่าแบบที่สองหรือถ้าเป็นตำรา ก็ตรงนี้ข้อ2เนี่ยสำคัญ ข้อ2บอกว่ามีการสอดแทรกความคิดริเริ่ม และก็ประสบการณ์หรือผลงานวิจัยของผู้เขียน อันนี้เราแยกออกเป็นว่ามีการสอดแทรกมีการเสนอความคิดของผู้เขียนนั่นแหละ ริเริ่มขึ้นมา แล้วก็มีไอ้บวกด้วยประสบการณ์หรือไม่มีประสบการณ์หรือไม่นำประสบการณ์มาใช้ ประสบการณ์ ที่ทำวิจัยหรือประสบการณ์สอน มาใช้ก็ต้องดูผลงานวิจัยของผู้เขียนเพราะนั้นอันนี้เขาใช้คำว่าหรือ ถ้าไม่ได้เอาผลงาน ของผู้เขียนนะตำราเนี่ยมาอ้างอิงเราก็ต้องเอาประสบการณ์เนี่ยนะเป็น เพื่อที่อะไรแสดงให้เห็นว่า เป็นประโยชน์ต่อการเรียนการสอน เพราะนั้น ก็ในข้อที่2ก็สอดแทรกความคิดริเริ่ม และประสบการณ์หรือสอดแทรกความคิดริเริ่ม และผลงานวิจัยของผู้เขียน เพื่ออะไรเพื่อที่แสดงให้เห็นถึงความรู้ที่เป็นประโยชน์ต่อ การเรียนการสอนนั่นเองการเรียนการสอนที่ไหนก็ระดับอุดมศึกษาอย่างที่กล่าวนี่แหละก็คือเป็น ประโยชน์ตรงนี้ข้อที่3ในระดับดีมากสามารถที่จะอ้างอิง สามารถที่จะ นำไปอ้างอิงได้หรือนำไปปฏิบัติได้เพราะนั้นอันนี้2ประเด็นนะถ้านำไปอ้างอิงก็แสดงว่า เป็นเชิงวิชาการ แต่ถ้านำไปปฏิบัติก็คือถือว่าเน้นในทางปฏิบัติเพราะว่าแต่ถ้าได้ทั้งสองอย่างนำไปอ้างอิงได้ด้วยแล้วก็ปฏิบัติได้ด้วยอันนี้ยิ่งเป็นการดีมากทีเดียวอันนี้ก็ถือว่าอยู่ในระดับดีมาก ส่วนระดับดีเด่นนั้น ระดับดีเด่นนี่ก็คือเป็นจะต้องผ่านเกณฑ์ในระดับดีมากระดับดีมากมีอยู่2-3 ข้อ แล้ว ระดับดีก็มีอยู่4ประเด็น บวก4บวก3ก็ เป็น7แล้วก็มาบวกกับระดับดีเด่นมันต้องผ่านระดับดีมากก่อนระดับดีมากก็ต้องผ่านระดับดีเพราะนั้นมันได้ต่อเนื่องกันไป ก็มาต่อด้วยระดับดีเด่นนั้นจะต้องเป็น ลักษณะของงานบุกเบิกทางวิชาการ คำว่าบุกเบิกทางวิชาการก็หมายความว่าไม่ซ้ำกับคนอื่นแล้วชัดเจน ชัดกว่าเรื่องของความก้าวหน้าทางวิชาการอีก แล้วก็มีการสังเคราะห์ เพราะนั้นอันนี้ระดับ ดีเด่นจะต้องสังเคราะห์ แต่ระดับดีมากเขาเรียกวิเคราะห์ ระดับจะต้องมีการสังเคราะห์ จนถึงระดับการสร้างองค์ความรู้ ขึ้นมาใหม่ที่ในเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่เรียกว่า body of knowledge ก็คือเป็นสร้างองค์ความรู้ขึ้นมาใหม่ เพราะนั้นอันนี้ข้อที่หนึ่งในระดับดีเด่นเนี่ยถือว่าหนึ่งเป็นการบุกเบิกในทางวิชาการ สองก็คือจะต้องสังเคราะห์ด้วยบุกเบิกมาแล้วก็ต่อเนื่องก็คือสังเคราะห์จนได้องค์ความรู้ขึ้นมาใหม่ ในเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่เรียกว่า body of knowledge อันที่สองก็คือเป็น มีการกระตุ้นให้เกิดความคิด และก็ค้นคว้าต่อเนื่องอันนี้สำคัญนะเพราะว่า กระตุ้นให้เกิดความคิดเนี่ยไม่ใช่กระตุ้นให้ผู้เขียนนะกระตุ้นให้ผู้อ่านกับผู้ไป ผู้เรียนนั่นแหละผู้อ่านกับผู้เรียน เขากระตุ้นให้เขามาอ่านตำราของเรา หรือเอกสารน่ะก็เป็นการกระตุ้นเขาก็อ่านแล้วได้ความคิดฉุกคิดขึ้นมาแล้วก็ไปค้นคว้าต่อเนื่องจนประสบความสำเร็จอันนี้สำคัญนะในกรณีของ ระดับดีเด่น ข้อที่3ระดับดีเด่นก็คือ จะต้องเป็นที่เชื่อถือและยอมรับในวงวิชาการหรือวิชาชีพ ที่ในระดับชาติหรือนานาชาติ อันนี้สำคัญข้อที่3เนี่ยต้องเป็นที่เชื่อถือและยอมรับด้วยบางอย่างเชื่อถือแต่ไม่ยอมรับ ก็ประมาณนั้นในวงวิชาการ หรือวิชาชีพทางสังคมศาสตร์ก็คือมี ทางด้านบัญชีกับนิติศาสตร์ ส่วนนอกนั้นก็เป็นวิชาการอันนี้อย่าลืมนะวิชาชีพก็ต้องเป็นวิชาชีพตามระเบียบกฎหมายที่กำหนดไว้ แล้วก็ที่เกี่ยวข้องในระดับชาติหรือระดับนานาชาติเพราะนั้นใน เกณฑ์ปี 2560 เนี่ยไม่ได้บังคับว่าจะต้องเป็นนานาชาติระดับชาติก็ได้นานาชาติก็ยิ่งดีเยี่ยมอันนี้ก็ถือว่าเป็น เกณฑ์ปี 2560 ซึ่งอยู่ในระดับของตำราส่วนเอกสารเนี่ยก็ทำอยู่ในระดับข้อหนึ่ง เป็นส่วนใหญ่นะ ยกเว้นทางเอกสารของระดับศาสตราจารย์ก็คือเอกสารการสอนที่ผมเคยเขียนอันนี้ก็ต้อง อยู่ในระดับดีมากก็ถือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญในการสอนแต่ถ้าเป็น ระดับผู้ช่วยศาสตราจารย์เขาเรียกว่ามีความชำนาญในการสอน แต่ระดับรองศาสตราจารย์เขาเรียกว่ามีความชำนาญพิเศษ ในการสอนซึ่งจะแตกต่างกันอยู่นิดนึงอันนี้ก็คือเป็นระดับการเขียนตำรา เพราะนั้นครั้งต่อไปก็จะนำเสนอว่าการเขียนเอกสารแต่ละบทเขียนตำราแต่ละบทเนี่ยมีความรุ่มลึกมีความเชี่ยวชาญชำนาญพิเศษหรือว่า ชำนาญเฉยๆเนี่ยก็จะนำมาเสนอให้ท่านได้รู้ว่า ความรุ่มลึกของแต่ละ เนื้อหาสาระหรือว่าแก่นความรู้ของระดับ ปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกนี่มีความแตกต่างกันอย่างไรเพราะนั้นวันนี้ก็เนื่องจากว่าจะต้อง ทำงานอย่างอื่นด้วยก็ขอ จบเพียงเท่านี้เพราะนั้นโอกาสหน้าถ้าท่านสนใจก็โปรดติดตามนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ